สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ บ่ายวันนี้นะคะแม่น้อยก็มาดูต้นไผ่เงินให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆจะได้ กินเพื่อผ่อนคลายบ้างนะคะ มันก็ มีไม่ไม่เยอะนะคะอ่าแต่ก็ว่าแต่ก็เอ่อสามารถตัด ตัดยอดมาให้เด็กๆพอได้กินอยู่นะคะเนี่ยค่ะพอได้เห็นต้นไผ่เงินก็โอ้โหดีใจสุดๆเลยนะคะ ดีใจมากนะคะ สังเกตดูนะคะ ดูน้องบุญเติมค่ะ น้องบุญเติม บุญเติม น้องบุญตาก็มากินกับพี่ๆนะคะ กินอิ่ม โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ แล้วอ่าพอได้กินไผ่เงินไปสักพักหนึ่งนะคะ แม่น้อยก็ไปเดินดู ยอดอ่าหญ้าอ่อนๆนะคะหญ้าอ่อนๆที่ยายปลูกไว้นะคะ แล้วก็ มันมันจะมีเอ่อต้นตะไคร้หอมนะคะ เป็นตะไคร้หอมเป็นสมุนไพรนะคะ ที่แบบมีกลิ่นหอมมากนะคะ ตัวนี้ค่ะกลิ่นหอมมากค่ะ แม่น้อยก็เลยไปเอามาให้เด็กๆอ่า หลังจากที่เด็กๆได้กินไผ่เงินแล้วนะคะแม่น้อยก็จะไปเอาพวกนี้แหละค่ะ มาให้เด็กๆได้กินอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เด็กก็จะกินไผ่เงินก่อนนะกินไผ่เงินก่อนค่ะโอ้ เห็นแล้วแบบมีความสุขมากเลยนะคะพอเห็นเด็กๆได้กินนะคะเพราะว่า เราอยู่กับเขาเนาะเราก็รู้นะคะว่าเด็กๆมีอ่าลักษณะนิสัยแบบไหนในช่วง ที่แบบ อ่าร้อนก็จะแบบหงุดหงิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว บางทีเขาก็หยอกกันแบบรุนแรงมากนะคะถ้าเขาเครียดเครียดมากๆนะคะ หยอกกันรุนแรงแล้วก็มีขู่กันอย่างเงี้ย เราก็จะแบบเราก็เห็นนะคะแม่น้อยก็เห็นเนี่ยค่ะแม่น้อยก็ไปเอาเนี่ยค่ะอ่ายอดหญ้านะคะ แล้วก็เป็นต้นไผ่เอ่อไม่ใช่ค่ะต้นอ่าตะไคร้ อ่าตะไคร้หอมค่ะตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้หอมนะ <laughs> ขอโทษทีนะคะพูดผิด มันจะหอมมากค่ะดูน้องบุญส่งกินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ หอมชื่นใจเด็กๆนะคะโน่นนะคะช่วงค่ำนะคะถึงจะได้ อ่า ปัดกวาดอีกทีนึงนะคะให้เด็กๆเขาได้กินได้รีแลกซ์กันก่อนอย่างนี้นะ โอ้ชื่นใจมากเลยนะคะ ถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะอุ้ยน้องบุญบุญวาดไม่ยอมเข้าไปนะคะดูน้องบุญเติมค่ะแย่งกับพี่เขาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่แม่น้อยทำได้ก็ประมาณนี้นะคะดูแลเด็กๆแล้วก็ หาอะไรให้เขาเล่นได้ผ่อนคลายบ้างอันนี้โอ้โหดูพี่ อาจจะเป็น พี่บุญชูนะคะอันนี้โอ้โหดูดูดูพี่บุญทวีเล่นกับน้องบุญตานะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ